นู่นไปนู่นละ
Enemy spotted.
สวยก่อแตก เดี๋ยวเพิ่งยิง
Taking hits.
reload ปาระเบิดไป นี่คือ ulti เรา
Toxic grenade in play.
นี่แล้วมันก็จะเป็นหมอกครับท่านผู้ชมนี่ติดทีละ hit hit สิบสิบสิบแล้วก็ตายไปเองเกมนี้ผมบอกไว้เลยฮะรีบฆ่าได้รีบฆ่าฮะเดี๋ยวมันจะ เดี๋ยวมันจะเกิดขึ้นมาใหม่ <laughs> เดี๋ยวมันจะแบบเหมือนกับมันชุบตัวเองได้นะแต่ตอนนี้เราก็โดนหมอกเราเหมือนกันนะถ้าเราโดนแบบ เลือดเราก็ลดเหมือนกันนะไกลกันมากเลยโอ้ย ไม่ได้ดู โทษที อืม สวยเปลี่ยนปืนสีทองตอนนี้เราเราเก็บไปสี่แล้วนะท่านผู้ชม อุ้ย ไม่มีปืนแล้วมีคนอยู่ตรงนี้ด้วย โอ้ลงมาแม็กนัมเลย โลอัปเกรดสีม่วงฮะ โอ้โห เอาว่ะเฮ้ยเฮ้ย เอ็ม โฟร์ ใคร เอ็ม โฟร์ ใคร เพื่อนโดนไล่ยิงอยู่ฮะ ล็อกหนึ่ง สวย สอง สาม เกาะเกาะแตก
Toxic grenade in play.
ตัวนี้วิ่งวอล์กอยู่ฮะเพื่อนเรา
Target eliminated.
เก็บทั้งตี้ เอาดิ โดเลย เมื่อกี้เพื่อนเราโดนไล่ยิงมาเฮ้ยเดี๋ยวนะ
Double kill.
อย่าใจเย็นเพื่อน
Triple kill.
ใจเย็นเพื่อน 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 reload อยู่ เกาะเกาะรีเด็ดใจเย็นเพื่อนใจเย็นเพื่อน
Taking hits. I'm down.
ใจเย็นเพื่อนเฮ้ย
Weapon here.
ก็บอกให้ใจเย็นก่อนแล้วเพื่อนกูอยู่ไหนโอ้เชดเอาละฮะก็ขับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Cat Order นะครับผมและวันนี้จะอยู่ในเกม Blood Strike นะครับผมเป็นเกมฟรีทางด้านของ Play Store นะฮะวันนี้จะมาแนะนำกันนะผมผมว่าเป็นเกมที่น่าสนใจเกมหนึ่งนะฮะสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่มองหาเกม เอฟ พี เอส หรือว่าเกมแนวโดดร่มนะฮะผมว่าเกมนี้ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์เลยนะว่าผมลองโหลดมาเล่นนะฮะมีน้องแนะนำมาว่าพี่ลองเล่นเกมนี้ดูนะมันมากนะครับผมลองเข้าไปเล่นดูเออมันก็บอก โอเคเลยสนุกเลยนะฮะก็โอเคนะฮะในเมื่อความสนุกนี้เดี๋ยวผมจะแบ่งปันกับท่านผู้ชมด้วยแล้วกันนะฮะสำหรับวันนี้ฮะอย่าลืมนะฮะฝากท่านผู้ชมติดตามด้วยแล้วกันนะฮะกดลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องผมด้วยแล้วกันนะฮะแล้วก่อนจะไปแนะนำตัวเกมกันนะฮะผมเดี๋ยวผมขอไปดูนะฮะอุปกรณ์นะฮะส่วนมากถ้าเกิดว่าใครเคยเล่นเกมแนว เอฟ พี เอส นะฮะก็จะมีประมาณคล้ายๆกับ พับ จี เนาะเป็นแนวโดดร่มนะฮะแต่ว่าเกมนี้ก็ค่อนข้างที่จะคล้ายกับเอ่อทางด้านของ อ่า Call of Duty Warzone นะประมาณนั้นนะผมว่าน่าจะใช่นะอันนี้คือผมเพิ่งโหลดมาเล่นได้แค่สองวันเองนะครับผมแรงผมก็อยู่ที่แพลตินัมเป็นที่เรียบร้อยนะฮะก็คือโหลดมาเล่นแค่สองวันนะเราสามารถเลือกตัวละครได้ด้วยแล้วก็ เราสามารถปรับแต่งปืนของเราได้ด้วยนะครับผมนี่นะฮะมีหลายอย่างมากท่านผู้ชมนะฮะ บอกไว้เลยว่าเราสามารถสลับปืนก็ได้แล้วก็ปืนแต่ละปืนนะฮะสามารถเก็บเลเวลได้ด้วยนะครับผมนี่นะผมแต่งปืนเป็น เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง นะครับผมสามารถปรับแต่งอุปกรณ์ได้ด้วยนะฮะนี่ก็พวกจะใส่พวกกล้องพวกด้ามจับ พวกความคมชัดของปืนนะครับผมเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นกล้องคูณสองอ่ะโอเคนะฮะก็ หลายอย่างมากนะฮะคืออาจจะแนะนำยังไม่หมดเท่าไหร่แต่อยากให้ดูในตัวเกมแล้วกันนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะเล่นเป็นด่านร้อยคนนะครับผมเดี๋ยวจะโดดร่มเป็นด่านร้อยคนแล้วกันนะครับผมนะสำหรับวันนี้ก็ไป let's go ไปดูกันดีกว่าฮะว่าในตัวเกมเป็นยังไงบ้างผมหวังว่าจะรับชมกันอย่างสนุกสนานนะครับผมสำหรับ Blood Strike นะครับ อ่ะตรงนี้เราสามารถเลือกตัวละครเราได้ด้วยนะฮะว่าเราจะเล่นเป็นทางด้านของอาชีพอะไรนะฮะก็ มีเพื่อนเราสี่คนนะฮะในตี้นะฮะแล้วก็คือหลักๆเนี่ย ตัวละครก็จะมีแบบ skill แบบติดตัวด้วยนะฮะมี skill แบบติดตัวด้วยว่า เอ่อตัวนี้สามารถปล่อยอ่าปล่อยพรางตาได้หรือว่าคล้ายๆกับติดแฟลชอะไรประมาณนะฮะปล่อยอีกาเนาะแล้วก็ตัวที่ผมอยากเล่นก็คือโนวานะฮะเป็นตัวโนวาที่ผมชอบมากเลยจะซื้อมาเล่นโอ้ยเสียงดังโอ้โหใครมาลง air strike วะโอ้โห เกิดดูดิ บุ้มบั้มบุ้มบั้มบุ้มบั้มเลยทีเดียวฮะสำหรับตัวโนวานะฮะตัวโนวานี่
Toxic grenade in play.
อ่ะสามารถปาแบบ ปาแฟลชที่แบบเป็นเป็นหมอกได้แล้วก็หมอกแล้วติดพิษด้วยนะฮะโอเคเดี๋ยวผมจะ mark ให้เพื่อนลงนะครับผม เอ่อ ฐานดาวเทียมนี่ของไม่ค่อยเยอะเลยฮะ เอาเป็นตรงนี้กัน เพื่อน
This is a good spot.
โอ้โหไปนู่นเลยกันเนี่ยอ้าวลงแล้วเหรอเนี่ยไอ้จุดนี้คนเยอะมากท่านผู้ชมอ่ะด่านนี้จะมีอยู่ร้อยคนนะครับผมเนาะมีอยู่ยี่สิบหกตี้นะฮะ สังเกตดูนะผมนี่ เราสามารถอ่ากดแยกออกจากเพื่อนได้แต่เพื่อนน่าจะลงตรงนั้นนะฮะเดี๋ยวผมอ่ะกดแยกออกจากเพื่อนแล้วนะผมแล้วก็ล่อนลงเราสามารถปิดร่มได้นะแล้วเราก็พุ่งลง โอเคพอใกล้ถึงพื้นแล้วมันก็จะกางอยู่ดีแหละ <laughs> อ่ะโอเคฮะเกมนี้ผมแนะนำฮะมาเป็นตี้สนุกมากท่านผู้ชมถ้ามาเป็นตี้แล้วเล่นสนุกมากอ่ะเก็บตังค์ได้ฮะ แล้วก็ลงมาเราก็จะมีปืนพกปืนหนึ่งของเรานะครับผมอันนี้เป็น sniper นะ เฮ้ยมีคนลงว่ะท่านผู้ชมมีคนลง แย่ละ sniper ว่าอันดับแรกว่ะ คนออกไป
Enemy spotted! Taking fire!
โอเค เก็บก่อนตัวแรกฮะเฮ้ย
Enemy spotted!
สองตัวโอเค สามตัวอย่าเพิ่ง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 เออเพิ่ง เพื่อนช่วยที ช่วยที
Spotted!
เฮ้ยไม่โดน เอ้ย reload ปาระเบิดคิดก่อนโอเค เฮ้ย reload อยู่ reload อยู่ให้เพื่อนช่วยก่อน
The safe zone has been redefined.
โอเค โอเคโอ้ยไอเราก็ลงมาได้ snipe เลยเมื่อกี้เราฆ่าไปหนึ่งตัวอ้าวอีกสองตัวไปไหนวะ เออ เพื่อนรัด <laughs> โอเคเมื่อกี้ผม ยิงพลาดเองนะผู้ชมโอ้โหคือแบบ ก็นึกถึงเกมอ่า Apex Legends ได้นะแต่ผมว่ามันไม่น่าจะมีเอ้ยผมได้ยินเสียงเท้า โอเค ปืนที่ได้มาเมื่อกี้ก็ก็เศร้าเลยครับปืนนี้ไม่ค่อยมีคนอยู่ทางนู้นป่าวะเมื่อกี้เห็น
Weapon here.
ผมไม่ได้ปรับความเร็วเอ้ยนี่ไงมีคนนึงกำลังวิ่งเข้ามาฮะ ไม่โดน
Enemy spotted.
โดน วู้ฮู้ แตก โอเค มันสามารถอันนี้ลูกซองโอ้โหคือตราบใดที่เพื่อนร่วมทีมคุณยังอ่าแบบตายไม่หมดนะครับผมผมว่ามันสามารถเกิดใหม่ได้เรื่อยๆนะจนกว่าจะถึงวงสุดท้ายนะครับผมแต่ตอนนี้ผมไม่มีปืนเลยฮะท่านผู้ชมฮะเราสามารถซื้อทางด้านของเป็น ยู เอ วี นะฮะตรวจจับพื้นที่แล้วก็ยานพาหนะแล้วก็อุปกรณ์ต่อสู้อุปกรณ์ต่อสู้นี่หมายถึงว่าอุปกรณ์ที่เราแต่งไว้แล้วนะฮะก็คือว่าเราแต่งปืนไว้แล้วเราต้องการจะใช้ปืนเรานะ
Double kill.
นะฮะก็เดี๋ยวรอแบบมีตังก่อนนะฮะเดี๋ยวเก็บตังอยู่มันมีจุดแสดงตังอยู่นะฮะนี่ ตังเราถ้าเราจะซื้อ ยู เอ วี เราต้องเสีย สี่พัน นะฮะ อ่าเพื่อนโดนเพื่อนยิงอยู่โอเค อันนี้ลูกซองเหรอลูกซองสองกระบอกเลย การเอ่อสีลูกซองเนี่ยฮะสีพวกสีอุปกรณ์เนี่ยสามารถอ่าแยกออกเป็นแบบระดับความแรงได้นะนะฮะพวกอ่าระดับแบบ สีม่วงฮะก็จะดูแบบแรงนิดนึงนะฮะระดับสีขึ้นไปอีกก็
Loadout airdrop incoming.
Using a medic pack.
อ่ะโอเคอันนี้ฮิวก่อนนิดนึง เพื่อนโหลด loadout นะฮะ loadout ก็คือพวกอุปกรณ์ที่เรานี่นะข้างหน้าเรานี่เอง นะครับผมไปเราไปเก็บ loadout นะฮะส่วนทางด้านเนี้ยมันมีมันจะมีเกาะนะผู้ชมเห็นไหมหลอดสีฟ้าด้านล่างฮะมันจะเป็นเกาะของตัวผมเนาะยิ่งสังหารเยอะตัวเกาะก็ยิ่งเพิ่มเลเวลขึ้นเรื่อยๆนะฮะถึงเลเวลสี่กันเลยทีเดียวนะครับผมเนาะโอเค ไปเฮ้ยมีคนอยู่หน้านะฮะมีคนอยู่หน้าแต่ผมมีลูกซองเลย
Enemy hit.
นั่นยังไง
Taking fire!
เอาลูกซองไปโอ้โหแตก <laughs> อันนี้ผมสาธิตให้ท่านผู้ชมดูมันมี เอ เค อ่ะดูดิ มันเอา เอ เค ยิง ผมยิงไปสองนัดเองนะแต่เกาะฟ้าเหมือนกันท่านผู้ชมเอาละขออย่างเดียวคือเพื่อนอย่าแตกหมด ถ้าแตกหมดคือเกมอย่าบอกหน้าตาแรกก็เอากูแล้ว ฮัลโหล อย่านะ เวรกรรม <laughs> ยังไม่ได้เล่นอะไรเลยคือฆ่าไปสี่เมื่อกี้ผมฆ่าไปสี่ อ่ะผมสาธิตถือว่าผมสาธิตสาธิตโอ้โหลงแบบแล้วอ่ะผมฆ่าไปสี่นะฮะ damage เหรียญ damage อยู่ที่แปดร้อยห้าสิบหกนะอันนี้ผมสาธิตเดี๋ยวไปดูเกมหนึ่งแล้วกันนะฮะเดี๋ยวไปดูเกมหนึ่งโอ้โหเวรกรรมเอ้ยเพิ่งจะสาธิตโอ้โหแรงอยู่ <laughs> โอเคไปดูเกมหนึ่งดีกว่าฮะเอาจริงละจริงละตาที่สองเรานะครับผม อืมได้เฮ้ยมันลงตรงซากเครื่องบิน
Loadout airdrop incoming.
ลงตรงซากเครื่องบินก็ไม่เท่าไหร่แต่ตรงนี้เพื่อนมันกระจุยกันไปหมดแล้ววะ ไปไหนกันหมดแล้ววะไอเราก็ลงมายังไม่มีของเลยอ่ะเราต้องหาของไปใช้ก่อน ต้องอัปเกรดเกาะก่อนนะฮะต้องแบบ อาจจะแม่นหน่อยแต่ตอนนี้ผม เพื่อนเอา loadout อยู่ตรงนู้นสี่ร้อยเมตรเลยเหรอไกลจัง เราไม่มีของเลยฮะตอนนี้นะฮะต้องเดินหาของก่อนนะท่านผู้ชม โอเค กลางร่มไป โล่งๆเลยฮะตอนนี้แบบ สามัญชนเลยอ่ะ <laughs> โอ้ยไม่มีของอะไรเลยท่านผู้ชม สภาพ เพื่อนเจอคนฮะ โอเคยิงปะทะอยู่ ดาวฮะอ๋ออย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไม่มีของไม่มีของ ใจเย็นใจเย็นขึ้นก่อนขึ้นก่อน ไม่สู้ไม่สู้ไม่สู้ ยิงมาได้คนไม่มีของ โอ้โหแป๊บนึงหาของก่อน นะฮะ แป๊บนึงแป๊บนึง วงก็จะบีบ ให้เพื่อนเล่นไปก่อนฮะ Shadow Shadow เฮ้ยตรงนี้มันมีกล่องนะฮะมีกล่องที่เพื่อนแจ้งเตือนไว้อยู่ว่ายังไม่มีคนเปิด น่าจะเป็นความสามารถของไอตัวในทีมเรานะโอเค โอ้โหได้ลูกซองอีกแล้วอันนี้คือปืนลูกซองนะท่านผู้ชม ไม่โอเค อันนี้ไม่ปืนโอเค ได้อยู่กล่องนี้เปิดมา โอเค โอ้โคตรเกลียดปืนนี้ ไม่อยากได้เลย เมื่อกี้มีตัวอยู่ข้างเราไปไหนแล้ววะ เพื่อนเนี่ยเห็นไหมเพื่อนเกิดใหม่ได้อีกนะฮะเพื่อนโดนฆ่าไปแล้วแล้วเกิดใหม่ได้อีกตราบใดที่ อ่าตี้ในทีมเรายังอยู่นะไม่ต้องรีบนะครับผม ค่อยๆฟาร์มไปก่อนก็ได้เพื่อนลงไหนวะเนี่ยบนหัว โดนยิงแล้วข้างหลัง ใจเย็นนะปืน loadout ก็ยังไม่ได้ฮะ ซื้อ loadout ตั้งหมื่นหนึ่ง นะฮะ loadout เราหมื่นหนึ่งฮะอุปกรณ์ปืนที่เราแต่งไว้ยังไม่ได้ซื้อเลยนะฮะตอนนี้ แล้วยังไม่เจอใครด้วยตอนนี้ Enemy spotted ผมได้ยินเสียงเหมือนคนอยู่ใกล้ๆ ใช่ป่าวะ เหมือนมีคนยิงอยู่ จริงๆนะ นู่นไปนู่นละ
Enemy spotted.
สวยก่อแตก เดี๋ยวเพิ่งยิง
Taking hits.
reload ปาระเบิดไป นี่คือ ulti เรา
Toxic grenade in play.
นี่แล้วมันก็จะเป็นหมอกครับท่านผู้ชมนี่ติดทีละ hit hit สิบสิบสิบแล้วก็ตายไปเองเกมนี้ผมบอกไว้เลยฮะรีบฆ่าได้รีบฆ่าฮะเดี๋ยวมันจะ เดี๋ยวมันจะเกิดขึ้นมาใหม่ <laughs> เดี๋ยวมันจะแบบเหมือนกับมันชุบตัวเองได้นะแต่ตอนนี้เราก็โดนหมอกเราเหมือนกันนะถ้าเราโดนแบบ เลือดเราก็ลดเหมือนกันนะโอเคขอนะครับผม ขอบคุณครับเอ้ย เอ็ม โฟร์ เอ็ม โฟร์ ของเขานะฮะยังไม่ได้แต่งเลย แบบเบาเลยอะเอ้ยเพื่อนดาวว่ะ อยู่ไกล โอ้อยู่ไกลกันมากเลยโอ้ย
Enemy spotted.
ไม่ได้ดู โทษที อืม สวยเปลี่ยนปืนสีทองอันนี้เป็นอ่าปืนแถวตามแบบนะฮะพวกสีเหลืองเนี่ยมันจะแรงอยู่เหมือนกันนะสามารถใช้ได้ เลยทีเดียว
Using a medic pack.
นะส่วนสีแดงนี่จะเป็น loadout ของเราเนี่ยเรามีตังค์อยู่ หกพันเจ็ดร้อย ว่ะ แต่ตอนนี้เพื่อนผมไปไหนหมดวะ โอ้โหอีกคนนึงอยู่ ฟากนู้น
Head over here.
อีกคนนึงอยู่ฟากนู้นเลยนะผู้ชมเดี๋ยวผมอ่ามันมีร้านค้าเราซื้อด้วย มีเสียงมีเสียง ตัวใหม่ จุกว่ะ เฮ้ย แล้วจะวิ่งรอบขนาดนี้เลยเหรอ ถ้าถามจริง เพิ่งลงมาเนี่ย โอเค มีแต่ลูกซองเฮ้ยถ้ามันเมื่อกี้ลูกซองยิงผมตายเลยนะ ลูกกระสุนจะไม่พอเอานะฮะ โอเคแล้ว loadout เรา ขาดอีก สองพันสอง ว่ะท่านผู้ชม ขาดอีก สองพันสอง อ่าเพื่อนเรากำลังลงมาโอเคมีคนจุดพลุตรงนู้นด้วย ตอนนี้ loadout ผมแบบ
Taking fire! Enemy spotted!
ว่าแล้ว
Redefined.
เสียงอะไรอยู่ข้างๆอื้อแตก <laughs> แตกอีกหนึ่งนะผู้ชมนะฮะก็มันมีรีเทด้วยนะฮะ ปืนเขาดี
The safe zone has been redefined.
เอ็ม โฟร์ ด้วยเมื่อกี้เราก็ลืมดู นะฮะเนี่ยเรามีเวลา cooldown เกิดนะฮะผมมุมบน นะฮะอันนี้ผมปรับปรับนู่นนี่นั่นให้มันเข้ากับมือผมมากที่สุดนะผมอันนี้เพื่อนผมอยู่ตรงนี้แต่ ไม่มีใครไปช่วยผมเลยนะฮะเวลา cooldown เกิดเราก็ยังมีอยู่นะฮะตอนนี้ก็เหลือคนอยู่นะฮะแต่ไม่ต้องรีบนะฮะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนยังไม่ตายเราสามารถลงมาได้อีกนะฮะผมว่าแรกๆอ่ะมันก็ค่อนข้างที่จะเล่นง่ายอยู่ท่านผู้ชมเข้าใจได้อยู่ว่า อ่ามันแบบว่ายังไงดีล่ะเพื่อนมันก็ยังช่วยกันอยู่นะฮะแต่พอแบบแรงมันสูงขึ้นเนี่ยมันเหมือนกับว่า ตัวใครตัวมันไงไม่รู้วะ <laughs> แล้วผมคิดไปเองหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะ ขอ loadout ก่อนเถอะขอ loadout เราอะตอนตอนตอนเนี้ยมันไม่มี loadout เว้ย <laughs> คือไอ้ตัวนี้มันสามารถฮิวได้นะผู้ชมสามารถฮิวตัวเองได้แล้วก็ฮิวเพื่อนได้ด้วยนะฮะ เดี๋ยวลงไปโอเคมา โดดมาเอ่อตอนนี้ศพเราอยู่นู้นนะฮะแล้วเพื่อนอยู่ตรงนี้โอเค ลงหาเพื่อนดีกว่าฮะเกาะกลุ่มไว้เกาะกลุ่มไว้ดีที่สุดฮะ เกาะกลุ่มไว้ดีกว่าเอ่อเพื่อนเราก็อยู่ตรงนู้นอีกคนหนึ่งว่ะตอนนี้เราเราเก็บไปสี่แล้วนะท่านผู้ชม อุ้ย ไม่มีปืนแล้วมีคนอยู่ตรงนี้ด้วย
Enemy spotted.
โอ้ลงมาแม็กนัมเลย โลอัปเกรดสีม่วงฮะ โอ้โห เอาว่ะเฮ้ยเฮ้ย เอ็ม โฟร์ ใคร เอ็ม โฟร์ ใคร เพื่อนโดนไล่ยิงอยู่ฮะ
Enemy spotted.
ล็อกหนึ่ง สวย
Enemy spotted.
สอง
Enemy spotted.
สาม เกาะเกาะแตก
Toxic grenade in play.
ตัวนี้วิ่งวอล์กอยู่ฮะเพื่อนเรา
Target eliminated.
เก็บทั้งตี้ เอาดิ โดเลย เมื่อกี้เพื่อนเราโดนไล่ยิงมาเฮ้ยเดี๋ยวนะ
Double kill.
อย่าใจเย็นเพื่อน
Triple kill.
ใจเย็นเพื่อน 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 reload อยู่ เกาะเกาะรีเด็ดใจเย็นเพื่อนใจเย็นเพื่อน
Taking hit. I'm down.
ใจเย็นเพื่อนเฮ้อ
Weapon here.
ก็บอกให้ใจเย็นก่อนแล้วเพื่อนกูอยู่ไหนโอ้เชด เอาละท่านผู้ชม loadout ก็ไม่ได้ loadout ก็ไม่ได้ ปืน <laughs> ปืนตัวเองก็ไม่ได้โอ้โหเอาเกิดมาท่านผู้ชม เออดีนะเพื่อนเกิดอยู่ไม่งั้น ไม่งั้นยับว่ะท่านผู้ชม ไม่งั้นเมื่อกี้ไม่ได้เล่นอันนี้เพื่อนยังเกิดอยู่เฮ้ยซ้ำเหรอเฮ้ยซ้ำถ้าซ้ำตายนี่แย่นะเพื่อน อย่าตายนะเว้ยมันมีตัวหนึ่งอยู่นี้ เมื่อกี้ผมเก็บสี่นะฮะท่านผู้ชมแล้วมีคนมาแบบแจมแล้วเพื่อนผมมันลงอะไรวะเนี่ย เออ เออเองเองค้างใช่ไหม เองค้างใช่ไหมอีกคนนึงไปไหนวะ เองค้างแต่เองอย่าตายนะเว้ย เดี๋ยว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 เองอยู่ปะเนี่ย ฮัลโหล อีกสิบอีกสิบวิฮะอีกสิบวิเราจะได้เกิด โอเคนับถอยหลังเราจะลงย้ำวะ เฮ้ยแต่โซนมันวงไปนู่นแล้วว่ะผมจะไปลงวงเลยดีกว่านะฮะเดี๋ยวไปหาของในในที่ใหม่ นะผมแต่ไอไอคนนี้มันนิ่งวะโอเคมา เอ่อวงไปทาง วงอยู่นี้ใช่ไหม โอเคเมื่อกี้ผมค้างเหรอ What โอเคมีคนลงแฮมไหมยังมีคนลงเอ้ยเสียงปืนใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็น ของไม่มี ของไม่มีเพื่อนใจเย็นนะมีคนอยู่ฮะ
Enemy spotted.
โอ้โหสไน เอามาเลย เอ็ม โฟร์ โอ้ reload แป๊บนึง จะตายเอาเกาะ โอ้โหแบบดีนะสับปืนทันเอ่อว่าจะเลือก loadout โอเค loadout ก่อน
No.
ขอ loadout ก่อนขอขอปืนตัวเองก่อน แล้วมันมันโอ้โหอะไรเยอะแยะวะเนี่ย
Enemy spotted.
Loadout airdrop incoming.
Taking hit.
ไป จ้าแม็กหมดแล้ว
Zone is shifting.
เฮ้ย
Toxic grenade in play.
ลมควันมันเลย โอ้ อย่าพึ่งอย่าพึ่งแม็กหมดอย่าพึ่ง หมดทุกอย่าง โอ้ชิดไปแล้ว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  โอ้ โอ้ยเพื่อนออกไปแล้วคนหนึ่ง เกาะเกาะลีโอ้โห loadout เราก็ไม่ได้เก็บท่านผู้ชมลูกกระสุนก็ไม่มี โธ่ชีวิต มีแต่ทนายโง่ๆหนึ่ง ชีวิตคนเศร้า มีลูกกระสุนให้ไหม จะวนกลับมาเก็บหรือเปล่าวะ ได้ปะวะ มีโอ้โหสองคนสามคนเลยตรงนั้นกำลังไล่ผมมาท่านผู้ชม กูหยิบก่อน
Taking hit.
กูหยิบก่อนกูหยิบก่อนหยิบ loadout ตัวเอง ไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้วไปแล้วไปแล้วกูจ่าอยาอยา ออกไม่ได้ทางนี้ตัน
I'm down.
Enemy spotted. Toxic grenade in play.
กูหมดแล้วนะโอ้โหสี่ตัวอย่างนี้ มึงฆ่ากู เหอะ
I'm down.
โอเค โอเค ฆ่ากู
Taking fire!
โอ้โหโดนลุมซะ มีย่อด้วยโอ้โห แล้วลูกกระสุนมีแค่สี่สิบนัดท่านผู้ชม คุณให้ได้สู้หน่อยไม่ได้เหรอ ให้ได้สู้หน่อยดิ
Been redefined.
โอ้โห อันนี้ผมชอบความสามารถของตัวละครตัวนี้นะฮะเวลามันมันจะมี skill ที่มันหายตัวแต่มันมันต้องยืนเฉยๆนะห้ามยิงห้ามขยับฮะ มันจะมองไม่เห็นแน่นอนฝั่งฝั่งศัตรูจะมองไม่เห็นเราแต่อย่าตายนะเพื่อน อย่าตายนะเพื่อน เราสามารถโอ้โหยิ่ง
The safe zone is shifting.
ยิ่งตายบ่อยยิ่ง cooldown การเกิดนานนะผู้ชม อันนี้เราสามารถกดให้เพื่อนช่วยได้นะแต่มัน bug หรือไงวะดูดิ มันแบบ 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 กระตุก กระตุก กระตุกฮัลโหล ฮัลโหลเพื่อน ฮัลโหล อ่ะ อ่ะโอเค น่าจะเน็ตไม่เสถียรแหละ <laughs> โอ้โห เมื่อกี้แบบ โหลดเอา ได้ที่สี่ท่านผู้ชม คือ ค่าไปสิบนะฮะคือแบบ โหลดเอาเราแบบอยู่กลางดงควันปืนมากนะท่านผู้ชมอยู่กลางดงควันปืนมากแล้วแบบว่า เอออ่ะยอมละ <laughs> อ่ะเป็นไงกันบ้างผมท่านผู้ชมนะก็มีประมาณนี้นะผมสำหรับเกมอ่าอะไรนะ Blood Strike <laughs> นะครับผมเป็นไงบ้างสนุกไหมครับผมนะฮะถ้าเกิดว่าใครอยากสัมผัสเกมแบบนี้อีกนะฮะสามารถโหลดมาเล่นกันได้เลยผมว่า ค่อนข้างที่จะเอาเรื่องนะสนุกอยู่นะสนุกอยู่นะครับผมเนาะก็เมื่อเราใช้ปืนอะไรไปนะฮะเห็นไหมมันก็จะมีแบบเลเวลเลเวลของปืนขึ้นนะฮะส่วนเลเวลของปืนยิ่งขึ้นมากเท่าไหร่เนี่ยอุปกรณ์การแต่งปืนนั้นๆเนี่ยจะยิ่งเพิ่มมากขึ้นนะฮะเช่นอ่าผมต้องการใส่กล้องใหม่ๆเพิ่มเนี้ยนะฮะเลเวลยี่สิบแปดประมาณนั้นเนาะก็จะสามารถอ่าเพิ่มนะฮะเพิ่มอุปกรณ์แต่งปืนเพิ่มขึ้นไปได้เรื่อยๆนะครับผมเนาะ อีกอย่างหนึ่งฮะมันมีหลายโหมดมากนะผมท่านผู้ชมสามารถลองเข้ามาเล่นกันได้นะผมสำหรับวันนี้เป็นไงกันบ้างฮะถ้าสนุกยังไงก็อย่าลืมนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยสำหรับวันนี้ Cat Order นั้นขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า บายผมบายจ้า